สวัสดีครับ มาส่งรถอีกคันนะครับ คันนี้เป็น Mazda3 นะครับผม ลูกค้าเข้ามาเคลือบเซรามิก 9H นะครับผม บอกเลยตัวนี้เป็น 9H เริ่มต้นนะครับ เป็น 9H Plus นะครับสำหรับโปรแกรมทางร้านเรานะครับ รถเป็นสีขาวนะครับ ผมขัดลบรอยเต็มระบบนะครับ ผมแล้วก็เคลือบเซรามิกเลย จะเห็นได้ว่าจะมีความฉ่ำขึ้นนะครับ จากตอนแรกก็เป็นสีขาวนะครับ ผมธรรมดาพอเคลือบเซรามิกปุ๊บมีความฉ่ำวาวมากขึ้น แล้วก็มี hydrophobic สูงขึ้นนะครับทีนี้เวลาทำความสะอาดต่างๆ ก็จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ไฟหน้าไฟหลังนะครับ ก็ทำให้นะครับ เราเคลือบให้หมดเลยนะครับ ขัดทุกจุดนะครับ ตรง piano black นะครับ ถ้าไม่ได้ติดฟิล์มเราก็จะเคลือบเซรามิกให้ด้วยนะครับ นี่เงาๆไปเลยนะฮะ ล้อแม็กเราก็พ่นเคลือบให้ครับซุ้มล้อพ่นเคลือบให้พลาสติกดำต่างๆ ตามจุดต่างๆนะครับ เราพ่นเคลือบ UV ให้ด้วยนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้จะทำให้ชิ้นดำของลูกค้านั้นดำและอยู่นานมากๆนะครับ ผมทำให้การโดนแดดเอยการซีดจางเอย ลดชะลอลงไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ผม บนหลังคาซันรูฟต่างๆ เราขัดลบรอยหมดเลยนะครับ ลองดูด้านหน้าครับ คันนี้ทำโปรแกรมวันเดียวเสร็จนะครับผมมาเช้าเย็นกลับได้เลยนะครับ ไม่มีการปรับผิวส้มใดๆนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าความ ลื่นความเนียนของสีผิวรถ ดีขึ้นนะครับ สวยไหมฮะ ไฟหน้าก็เคลือบให้นะครับผม เวลาทำความสะอาดง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเทให้ดู นะครับ ว่ารถที่ เคลือบเซรามิกเสร็จแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยมันไหล flow ขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูน้ำฮะเป็นเม็ดไหม นะ ฮะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะครับ น้ำเป็นหยดสวยงามมากๆเลย แค่เช็ดก็แห้งแล้วนะครับผม ไม่ต้องเจาะแจ๊ะอะไรมากเลยดูแลง่ายมากครับรถเคลือบเซรามิก บางท่านสงสัยช่วงนี้หน้าฝนเคลือบเซรามิกไปแล้ว มันเป็นยังไงมันโดนฝนได้เลยไหมมันล้างได้หรือเปล่าโดนน้ำได้เลยครับ Zhane Car Spa เราจัดการให้อย่างดีนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับ วันนี้นะครับขออนุญาตส่งรถลูกค้าก่อนนะครับผมใครชอบผลงานเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ